มาพบกับเอาเ็นเก่าเช่นเคยนะดวงเห็ดเวือกแล้วกินดเข้าแลวนะเข้าเ,เาที่ยงนะสักเบื้องประเด็ดสร้างเล่าหมูอีกเล่านึน้นเนะมันมันยากาศา อ่ะออฟฟิศหัวหน้านะทำงานนะเนี่ยก็จะมารีวิวเนาะบนหน้า กุ้ด,ดังที่เฮาอาศัยอยู่ส่วนเราโฟลหรือว่าส่วนเารีเนากหลังตามมันเขียวเลย ผู้ใดได้เบิงบ่งนะครับชมวิดีโอนี้แล้วก็ฝากติดตามกดซับสไ r ร์นเด้อร์ฝากกดไลค์กคคดแชร์กดซับ c ไ i ร์เป็นกำลังใจผู้จะได้เห็นคลิปต่อๆไปหน้างองก็มีคลิปตลก ว่าเสียวตื่นเต้นนี่แน่นอนนะฝากกดไลค์กด subscribe นี่งเด้อกับฝากติดตามไทยฮูใจ của đạo ngàn lắc